เห็นป่ะอาจารย์
มาแล้วครับแต้มแรกหาแล้วหาแล้ว
ให้เปลี่ยนที่กันนะไง
มาแล้วครับโอ้ย อยู่ครับอาจารย์
ใกล้ๆถึงบอกนะ เดี๋ยวจะไปตัก กำลังโกนหัวอยู่
มาแล้วครับ
ยังไม่ต้องรีบ ไอ้นั่นมันเยอะ
ใจเย็นใจเย็นครับอาจารย์
นี่ก่อน
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อน
เอาคันนี้ก่อนตีไปนั่นแหละ
เปลี่ยนไปเมื่อกี้เอง เนี่ยอ่านหมายเคยพลาดที่ไหนเนี่ย ปีด นี่ถ้าหากว่าไม่ได้นัดกับอาจารย์ไว้เราก็คงไม่ได้มาเขื่อนศรีอีกพักยาวๆเลยครับเพราะว่าสำคัญมากเลยครับ งบหมดครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปลุยที่แก่งกระจานบ้างครับเพราะหมายราคาเบาๆเราจะไปตามหานางฟ้ากันบ้างดีกว่า แต่ถ้าเป็นที่เขื่อนศรีเนี่ยผมจะแนะนำอยู่3ที่นะปัจจุบันนะ3ที่นะที่ผมมาแล้วประทับใจครอบครัวมาก็ประทับใจ ส่วนตัวผมเนี่ยสายลุยอยู่แล้วจะชอบมาหมายของนวีมากกว่าเพราะว่าค่อนข้างที่เป็นธรรมชาติส่วนตัว ลุยๆอ่ะแต่ก็มี plan อยู่ครับนวีแจ้งมาว่ามี plan ที่จะทำแพ ติดตามดูกัน แล้วก็ถ้าเป็นพาครอบครัวมาเนี่ยผมจะพาไปที่แพนลีดกับแพนโต้งพี่น้องกันสองคนเนี้ย ที่แพของนลีดกับนโต้งเนี่ยจะมีอุปกรณ์ให้เราทุกอย่างเลยเครื่องครัวจานชามหม้อหังกระมังถังแตกมีหมด ครบทุกอย่างเรือแพเปียกมีให้ทุกอย่างครับนันทนาการนะ
ผมยังได้บ้านเลย หลังด้วยบอกว่าหลังนี้มีจองแล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่แพไต่ต้อมเขื่อนศรีนครินทร์ครับ และแพหลังนี้เป็นแพหลังเล็กนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เล็กสุดแล้ว
เล็กสุดแล้วนะครับไต่ต้อมบอกว่าเล็กสุดแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำเขาทางนี้สายกู นี่ครับเป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์ที่สะอาดมาก โอ้โห ราคาเป็นกันเองมากครับผมบอกเลย
มีอะไร ไม่ได้
ที่นอนหมอนผ้าห่ม ครบ
โอ้โหเป็นสุภาพเลย
เครื่องครัว ห้องครัว ถังแก๊ส เตาปิ้งย่าง แพเปียกครับ ไปลุยกันดีกว่าอดใจไม่ไหวแล้ว หมายใหม่ๆกับไตใหม่ๆแต่ไตแกไม่ใหม่แล้วนะครับรุ่นเก่าแล้วเปิดมา4 ปีแล้ว และที่สำคัญเลยวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับคนนี้เลย นี่ อาจารย์ผมเองครับอาจารย์ตุ๋ยไซโยกเจอกันอีกแล้วทริปนี้นี่ครับนะโจ้ ไม่เปิดหน้าหน่อยหรอครับโอ้ขอดูหน้าหน่อยนะโอ้โหนี่ครับหล่อไหมครับสุดยอดอะคนนี้ผมบอกเลยฝีมือไม่ต้องพูดถึง และนี่แหละครับไต่ต้อมผมขอฝากไว้ด้วยนะครับอัธยาศัยดีมากบริการสุดยอดเป็นกันเองมากครับราคาก็เรียกว่า เดี๋ยวลดให้มาน้อยก็ลดให้อีกโอ้โหสุดยอด วันหนึ่งนี่ที่แพ้นี่สั่งของได้กี่รอบครับไต่
ก็สองรอบครับเช้าเย็นบริการฟรีครับ
2 รอบเช้าเย็นบริการฟรีที่เหลือก็
มีค่าน้ำมันนิดหน่อย
มีค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าอดใจไม่ไหวแล้วไป
ครับผม
มากับคำน้อยและที่สำคัญเลยรอบนี้เรามากับจานตุ๋ยด้วย หมายไต่ต้อมรับรอง ปี๊ด
ตีเข้าตอไปเลยตาย
นี่ก็ไม่ต้องเลยนี่หรอกนะครับนี่ก็แนวแนวหน่อย
ได้ครับได้ได้
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะครับแต่มันต้องแบบ
ไอ้ว่าไอ้คนตกปลากินของไอ้โจ้ก่อน นี่พอทำคลิปแล้วมันจะสวย
เรามาถึงกันที่นี่ก็ประมาณเที่ยงพอดีนะครับกว่าจะได้ลงเบ็ดชุดแรกนี่ก็บ่ายโมงไปแล้ว และที่สำคัญเลยรอบนี้เรามากับหัวเหยื่อสับปะรดหวานเจ็บอกของอาจารย์ตุ๋ย ปี๊ดไม่ปี๊ดไม่รู้แหละแต่มากับคำน้อยอ่ะ มันต้องปี๊ด
ดู
อาจารย์ครับเป้าหมายในทริปนี้ของเราเราจะตามหาอะไรกันดีครับ
อะไรดีล่ะ เอาทุกปลา
เอาทุกปลาขอใหญ่ๆ
เอาใหญ่
แต่คำน้อยนี่ก็ยังหวังอยู่นะครับว่าจะได้เจอ พระเอกของเรา นะ ยี่สกไซขนาดมาเฟียคุมน่านน้ำ เอาแบบหมดสปูนหน่อยอาจารย์ อยากเจอสักทีหมดสปูนอ่ะ เอาแบบคันนี้กงลั่นเปี้ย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 นะ เอาอย่างนั้นเลยนะ
จัดไปครับ
ขอเจอสักทีเถอะ
บอกก่อนว่ามันเป็นการคาดการณ์นะอย่าไปหวังอะไรเยอะสโลแกนผมคือการคาดการณ์
ขอหวังไว้ก่อนแหละ
หวังการหวังการคาดการณ์
เรามีเวลาอยู่ที่นี่กี่วันครับอาจารย์
3 วันครับ
3 คืน
3 คืนครับ
4 วัน 4 วันครับเอาแบบเต็มอิ่มไปเลย ไม่ปี๊ดให้มันรู้ไปสิ อาจารย์ตุ๋ยรับรอง ปี๊ด หมายแรกนี่ค่อนข้างนิ่งไปนิดนึงครับ แล้วก็แดดค่อนข้างแรงส่องเต็มหน้าเลยเดี๋ยวเราย้ายไปชัยภูมิใหม่หมายใหม่กันดีกว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้ ทีนี้ผมพร้อมครับ
หมายสองครับหมายใหม่ซิงซิง
เป็นนายก
เดี๋ยวเรามาเปิดหมายใหม่ซิงซิงกันของไตตั้มลูกแม่น้ำเขื่อนศรีรับรอง
พร้อม
ปี๊ดเราเปิดก่อนเลยครับหมายสวยจัดอดใจไม่ไหวแล้ว
นี่ถ้าจะ work กว่าเฮ้ยรางวัลตอมเหยื่อกูแสดงว่า
โอมยี่สกใหญ่ๆเอาไซส์ขนาดมาเฟียคุมหน้าน้ำ
work กว่า
หมดปูน
งง งง เปลี่ยนไปเป็นมา เป็นลูกเป็น เห็นป่ะอาจารย์
มาแล้วครับแต้มแรกหาแล้วหาแล้ว
ให้เปลี่ยนที่กันหน่อยไง
มาแล้วครับเฮ้ย อยู่ครับอาจารย์
ใกล้ๆถึงบอกนะ เดี๋ยวจะไปตัก กำลังโกนหัวอยู่
เยอะ อย่าง
มาแล้วครับ
ยังไม่ต้องรีบ ไอ้นั่นมันเยอะ
ใจเย็นใจเย็นครับอาจารย์ ยอด ลากงัดครับลากงัด
หลุดอะไรสักอย่าง
มาแล้ว เฮ้ย แต้มแรกของเรา
เดี๋ยวให้โกนต่อ
อ๋อพันกับคำน้อยนะใช่ไหม
ให้โกนต่อดิ
ชัดเลย
โจ้โจ้
ลองไปตั้ง
โจ้คันนู้นพันครับ
เปิดหน้าไกลออกเลยเปิดไกลออกเลย เปิดขวาออกเลยดิ
นี่นะนี่แล้ว
สีนะ
ช่วย
มีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เงียบไปแล้ว
ต้องมีมันต้องมี หาครับ
เปิดเลยก็ได้
เอาหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว จริงสิอาจารย์
จริงครับ
โอ้
ก็หลุดนี้แหละ ก็ไปรุด เขาก็ โอ้โหแม่งเข้าไปเกี่ยวนี่พอดีเลย
โอ้มันเข้าไปเกี่ยวอย่างนี้พอดีเลย
หลุด
ว้าว
ก็เบี้ยวเลย <laughs> หรือยึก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 
แต้มแรกของเราไม่สำเร็จครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อ
อยู่นี่นะยังไม่ได้โยนลง
กะว่าเดี๋ยวผมตีเหยื่อไปก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ จะถ่ายตอนตีเหยื่อตอนเช้า กดซะก่อนของอาจารย์ โอ้โห ไปลุยกันต่อ มาแล้วครับเอาขึ้นมาจนได้ หน้าซ้ายเลยริมสุด มานะโจ้ โอ้โห สุดยอดครับใสสวยเลยหมายไต่ตั้ม โอ้โห มาลุ้นต่อลุ้นต่อ
ง่ายแท้
ของแท้ครับนี้
เนี่ยเขาบอกว่าไอ้นี่
มันตีไปด้วย
ปีใหม่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาบอกว่ากินทางซ้ายทางขวา
มาแล้วลั่นเลย
โทรศัพท์
โอ้โห ต้องสิงคันครับแบบนี้
อีกแล้วเนี่ยโทรศัพท์
เพิ่งตีไปปั๊บเอาปุ๊บเลย
คำน้อยน้อยเอาทางนั้นปล่อยไป เอาตรงนี้ก่อน
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ตรงนี้ก่อน
เปลี่ยนไปเมื่อกี้เอง เนี่ยอ่านหมายเคยพลาดที่ไหนเนี่ย โอ้ กดกันตอนแบตหมดจะหลอด
ใช่เลย
นี่
ก่อนเล่นให้ช้ำเลย
ไม่ค่อยยอเลยครับอ่านมาไม่เคยพลาดไม่เคยยอเลย
นี่เลย
เออข้างตัวเองนะ
ปลดครับผมดีกว่า ไปเล่นไปให้
เอาให้ยอมครับเอาให้ยอม มาแล้วครับจาน
ต้องรีบก็ไม่ต้องรีบ
แวบ เฮ้ย
เดี๋ยวมันตกใจ
เดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นให้ดู
ไม่มีตอนะเล่นได้สบาย
โอ้ยไม่ค่อยใหญ่หรอกจานเนี่ย
เอา นะ
ประมาณ 3-4 โล
เล็กครับ3 โลประมาณ
ให้ไปเที่ยวนึงครับ
ตามตูด
โอ้โหงามกระจาย
ไปเที่ยวไหม เที่ยวเลย
เอาอีกเอาอีกหมดยังหมดหรือยังหมดหรือยัง
เอาดู เที่ยวเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับ
ก๊อกไป เอาอ่อนสายหน่อยครับอ่อนสายลงมาปล่อยสายลงมาครับ
เรียบร้อยโอ้ย ในที่สุดเราเข้าจนได้ หลังจากที่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวง้างเดี๋ยวติดต่อเข้ามา
สายออก สายออก
แต่ครับอาจารย์ โอ้ยเป๊ะสับปะรดจานถุย กด4เพิ่งได้ขึ้นมาตัวแรกครับ ทั้งง้างทั้งเข้าต่อโอ้โห ทั้งหลุด กว่าจะได้เห็นหน้าเขาวันนี้ นี่ครับไซส์ประมาณ 3.9 kg ตีไปแล้ว4 kg ไปเลย นะจ๊ะ มาแล้วครับบิ๊กหวายหมายไต่ต้อม 4 kg ปีดครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้เนื่องจากมีเหตุอุบัติเหตุนะครับถ้าใครได้ดูจังหวะเยี่ยมเมื่อกี้จะได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้านะครับผบ.โทรมาว่ามีธุระด่วนให้รีบกลับครับกด5เราได้มา2หางหลุด2ง้าง1ก็ฝากไว้ด้วยครับหมายไต่ต้อมลูกแม่น้ำเขื่อนศรีใช่ไหมครับ
ครับผม
นะเบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะครับเดี๋ยวผลงานต่อไปจะเป็นยังไงอาจารย์ตุ๋ยยังอยู่ครับเดี๋ยวจะส่งรูปภาพเอารูปภาพมาฝากเพื่อนๆกันหมายไต่ต้อมและอาจารย์ตุ๋ยรับรอง ปีด เช่นเคยครับเรามาสรุปกันท้ายคลิปเลยรอบเนี้ย เรียกว่าเกิดเรื่องอุบัติเหตุขึ้นมากมายเลยแม้กระทั่งจังหวะการดึงของปลาเอ๊ะดึง5ครั้งแล้วมันหายไปไหนตั้งหลายครั้งใช่ไหม ก่อนอื่นกันเลยครับเพื่อนๆที่ติดตามผลงานของผมอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเห็นว่าคลิปหลังๆมา 3-4 คลิปเนี้ย กล้องเกิดการขัดข้องบ่อยมาก นั่นแหละครับคือสาเหตุหลักที่ทำให้ถ่ายยาวไม่ได้เพราะเมื่อกล้องเกิดการร้อนปั๊บมันเกิดการขัดข้องทันที และเขาก็ได้จากเราไปแล้ว นี่เลย และ GoPro 11 กำลังเดินทางมาครับ มันหายไปได้ยังไงจังหวะดึงเนี่ยหายไปเนื่องจากว่าผมกำลัง transfer คลิปครับ กดลบคลิปที่ไม่ต้องการเนี่ยคือไฟล์ที่ไม่ต้องการเนี่ย2ไฟล์ แต่หายไปถึง 6 ไฟล์ครับ <laughs> กูแบบเป็นเรื่องที่อึ้งและงงมาก จะเสียคลิปไปเปล่าๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ก็ต้องทำใจครับก็ได้ฝากเพื่อนๆแค่นี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ plan ไปที่หมายไต่ต้อมนะครับ plan ไปที่หมายที่อาจารย์เนี่ยเป็นไกด์ แต่เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ เราเลยต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันไต่ต้อมก็ไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวเลยไต่ตั้มอ่ะ <laughs> บอกฮะอะไรนะโทรมา10 โมงจะเข้ามา11 โมงเนี่ยนะ โอ้โห กว่าไต่จะเคลียร์อะไรเสร็จพื้นที่รอเตรียมรับเสร็จก็ประมาณเที่ยงครับ เกือบบ่ายเลยทีเดียว อันนี้ด้วยความเข้าใจกันด้วยครับ ระหว่างไต่กับนักปลานะว่าไต่แกไม่มีเวลาเตรียม เราไม่ได้ให้เวลาไต่เตรียมตัวเตรียมอะไรเลย ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แต่ถ้ามีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าไม่เห็นตกปลาได้เยอะเลย แจกสูตรเหยื่อจังเลย ผมมีวิธีที่จะตกได้เยอะๆครับ แต่ด้วยตัวเองนั้นเป็นสายชิลครับ จะไม่ได้มีการนัดแนะ หรือว่าใช้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้เยอะๆนะจะชอบไปในสถานที่ที่ตัวเองชอบ ไม่ใช่ว่าตรงไหนปลาเข้าเราไป ตรงไหนจุดไหนปลากินดีเราก็ไปที่นั่น อันนี้คือเทคนิคเบื้องต้นครับที่เราจะได้ปลาเยอะๆ แต่ก็มีเทคนิคอื่นๆอีก แน่นอนครับคำน้อยรู้อะไรดีก็จะเอามาแจกเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยที่ออกตกปลาเนี่ยได้มีโอกาสได้ปลาเยอะที่สุด เอาตามที่ใจต้องการเลยอะ <laughs> เพราะว่าในตัวของผมเนี่ยไปเนี่ยจะชอบเล่นตัวเบ็ดใหญ่ๆเล่นแต่ปลาขนาดใหญ่ การใช้ตัวเบ็ดขนาดเล็กก็มีโอกาสสูงมากเลยครับ ที่เราจะได้ปลาเยอะ อะเพราะว่าอะไร เพราะว่าปลาในธรรมชาติเนี่ย ปลาเล็กมีมากกว่าปลาใหญ่มหาศาลเลยทีเดียวครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ เทคนิคนึงละ แต่เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จัก เอาแบบเน้นๆเลย ใครที่อยากได้ปลาเยอะ รับรอง ปี๊ด